สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม มาพี่น้องครับผม เรามาตามกันต่อนะครับกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับของวันพุธที่สิบเอ็ดนะครับผมของวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่าสำหรับลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อสองทุ่มครึ่งครับผมสองทุ่มครึ่งวันพุธนะครับผมเนาะเอามาพี่น้องครับผมใครอยากได้เอาไปเป็นแนวทางไปเป็น เป็นแนวทางไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันกะลองเข้ามาติดตาม รับชมกันได้นะครับผมของ แอดบ่าวพัดคนเดิมนะครับผมเนาะสำหรับตำลาวสองทุ่มครึ่งวันพุธนะครับวันพุธที่สิบเอ็ดมาพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะครับผมสำหรับ ใน วันนี้นะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมเนาะอ่ารับชมรับชมรับชมจับคู่นะครับผมเดี๋ยวให้พี่น้องมาดูของเมื่อ วันจันทร์ก่อนนะครับผมวันจันทร์ที่เก้าพี่น้องเอ้ยนะครับผมเข้าสามเจ็ดตรงๆเลยเนาะครับผมพี่น้องครับผมเนาะชุดเน้นนี่ไม่ให้ให้ไม่เข้านะครับผมเนาะน่าเสียดายผมผมมั่นใจสาม สามกับสี่นั่นแหละผมก็มั่นใจสามกับสี่แต่มั่นใจสองกับหนึ่งมากนะครับผมเนาะมันเลยไม่เข้านะครับผมพี่น้องครับผมเนาะแต่มันมาเข้าสามเจ็ดนะครับผมเนาะก็ตัวเน้นเหมือนกันครับผมแต่เน้นเน้นชุดใหญ่แต่แต่ชุดนี้ก็เน้นเหมือนกันนะครับผมเนาะเนี่ยผมวงกลมไว้ให้นะครับผมเนาะเข้าสามเจ็ดตรงๆเลยนะครับผมเนาะแล้วทีนี้มันก็มาออกย้อนหลังกันอีกนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะมาออกย้อนหลังกันอีกเลยเห็นไหมครับผมเนาะเนี่ยย้อนหลังก็ออกอีกนะครับผมพี่น้องเจ็ดหนึ่งเห็นไหม เจ็ดหนึ่งก็มาเข้าอยู่ของวันที่หกนะครับของวันศุกร์พี่น้องนะเข้าชุดเน้นอีกนะครับผมเนาะไม่แน่รอบนี้อาจจะมา อาจจะมาตรงนะครับอาจจะมาตรงและอาจจะมา ย้อนหลังอีกก็ได้นะครับผมเนาะอ่ะมาพี่น้องครับผมเดี๋ยวผมมาจับคู่ให้นะครับผมนะเรามาลองจับคู่กันว่ามันจะตรงใจกันหรือเปล่ากับของพี่น้องนะครับผมเนาะที่พี่น้องไปรับชมของหลายๆสำนักของหลายๆอาจารย์อาจจะมีเลขในใจแล้วก็ได้นะครับผม และก็ลองมาเปรียบเทียบใส่กับแนวทางของผมนะครับว่ามันตรงกันไหมถูกใจไหมนะครับผมถ้าถูกใจถ้าตรงใจค่อยเอาไปพิจารณาเป็นข้อมูลเป็นแนวทางกันนะครับผม ให้แนวทางของแอดบาพัทเป็นแนวทางเลือกทางเลือกสุดท้ายนะครับถ้าไม่มีตัวเล่นตัวไปก็ลอง ลองนึกถึงนะครับผมอ่าลองนึกถึง ของแอดบ่าวพัดก็แล้วกันนะครับผมเป็นตัวเลือกสุดท้ายนะครับผมอ่ะมาพี่น้องครับผมมาเรามาจับคู่เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะครับผมเนาะ รอบนี้เด่นนะครับผมเนาะ เด่น วินนะครับผมเนาะชุดวินหกตัวเหมือนเดิมเก้า สี่ ห้า เจ็ด แปด สองนะครับผมเนาะอ่ารอบที่ผ่านมาพี่น้องรอบที่ผ่านมาเลขไหลนะครับผมเนาะเลขไหลมันไม่เข้าด้วยพี่น้องเด้อ เลขไหลนะครับผมเก้ากับสี่เนาะ เก้ากับสี่มันไม่มารอบที่ผ่านมารอบนี้ไม่แน่นะครับผมเนาะ อ่ารอบที่แล้วมันไม่มาเก้ากับสี่นะครับผมไม่มีสักตัวเลยนะครับผมเนาะเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับผมหนึ่งเจ็ดกับเจ็ดสามนะครับผมเจ็ดสามเจ็ดนะครับผมรอบนี้ไม่แน่นะครับผมไหลเก้ากับสี่นะครับผมมีทั้งเก้าทั้งสี่นะครับผมพี่น้องครับ เอามาจับคู่นะครับผมจับคู่รอบนี้ผมให้เด่นสี่กับห้านะครับ ตัวเด่นนะครับผมตัวรูดนะครับผมตัวรูดสี่กับห้าด้วยพี่น้องเด้อเอามาจับคู่สี่กันก่อนพี่น้องครับผมเนาะ เด่นสี่กับห้าก็ สี่เก้าเลยพี่น้องครับผมเนาะสี่เก้าเลย เลขไหลตัวไหลนะครับผมสี่ สี่เก้าไหลนะครับผม สี่เก้าสี่สามพี่น้องครับผม สี่เก้าสี่สาม สี่สองครับ สี่เก้าสี่สามสี่สอง หกตัวหกคู่น้องพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเอาอีกอีกสามคู่ไว้เป็นตัวเน้นด้วยนะครับผมเนาะสี่เก้าสี่สามนะครับผม แล้วก็ห้าเก้า ห้าสาม ห้าสองนะครับ เอามักว่าพี่น้องครับผมมักตัวใดครับผมถูกใจตรง ตรงใจตัวใดได้ครับผมเนาะ อ่าถ้ามีเลขตรงใจถูกใจก็ลองค่อยเอาไปพิจารณา เป็นแนวทางกันได้พี่น้องเด้อเอาทุกแนวทางมีทุกตัวเลขก็มีเขามีลุดนะครับ อ่า บ่าวพัดก็ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับแล้วก็ไม่ใช่อาจารย์เด้อพี่น้องเด้ออ่าเพราะความชอบเพราะความมักซื้อเด้อพี่น้องเด้อมักเป็นมักคำนวณมักคิดนะครับผมเนาะ อ่านะครับผมเนาะ เอาตามนี้นะครับผมเนาะชุดใหญ่นะครับผมชุดใหญ่เด้อชุดเต็มชุดใหญ่นะครับผมเนาะแล้วสามตัวนะครับผมสามตัว สามตัวเอา เดี๋ยวผมผมทำสามตัวให้นะครับผมเนาะ เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดนะครับ สอง สี่สาม สาม สี่เจ็ด แล้วก็ สาม ห้าเจ็ดนะครับผม เอานี่แหละพี่น้องเลย นี่แหละเด้อ เอามักชุดใดครับผมตรงใจชุดใดก็เอาไปพิจารณากันได้นะครับผมพี่น้องครับผมเนาะมาแบ่งปันให้ฟรีๆนะครับผมเนาะอ่ะแล้วแต่พี่น้องจะ เป็นจังไดเนาะอยู่ที่ดวงของเฮาเด้อพี่น้องเด้อตามดวงนะครับผมเนาะ เบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อเอาเบิ้ลไว้ได้เบิ้ล เบิ้ลตัวใดงวดนี้ผมมาเบิ้ลแล้วนะครับผมมาหามสามหน่วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ้ลซีซีพี่น้องครับผม ซีซีห้าห้าพี่น้องเบิ้ล เด้อเบิ้ลซีซีห้าห้านะครับเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าเด้อ นะครับผม เอามาชุด มาทำชุดนี้ให้นะครับผมเนาะมาเอาชุด ชุดเน้นให้ก้อนพี่น้องครับผมชุดเน้นสี่ตัวคือเก่าครับผมเนาะ รอบนี้ก็สี่เหมือนเดิมสี่กับห้าคือเก่าแหละพี่น้องครับผม แค่เป็นตัวกันไว้นะครับผมเนาะสี่เจ็ดได้พี่น้องเด้อ สี่เจ็ดกับห้าแปด นะครับผมสี่ตัวนะครับ นี่ละก็เอาเจ็ดกับแปดนี่แหละครับผมพี่น้องครับผมนะเอามาเป็นตัว ตัวเน้นให้ได้พี่น้องเด้อตัวนี้ก็เน้นยกครับผมเน้นชุดร่องครับผมตัวนี้เน้นเน้นก้อนครับผมแต่ว่า ชุดเน้นตัวนี้ก็สามรอบแล้วก็บ่เข้านะครับผมก้อนหน้านั่นก็เข้ามาเข้าตัวนี้นะครับผมเนาะ เอาจับคู่ให้ก็ สี่เจ็ด สี่แปด ห้าแปดเอาพี่น้องนี่เด้อ นะครับผม ตามนี้พี่น้องครับผม นี่ก็เน้นให้ นะพี่น้องเนาะเอาชอบแนวทางตัวไหนชอบชุดไหนนะครับผม นี่นะครับผมตามได้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวผมจะเน้นตัวนี้ให้นะครับผมเน้นตัวนี้ให้ตัวไดนอนนี่เนาะสี่เก้าพี่น้อง สี่เก้าเด้อสี่เก้าห้าเก้านี่แหละเอา สี่เก้าห้าเก้า เราจะคู่อีกว่าสี่สามห้าสามเนาะพี่น้องครับผมอ่ะ นี่แหละ สามตัวกับ สามตัวก็มา นี่แหละครับผมสี่เจ็ดสี่เจ็ดสี่แปดพี่น้อง เอาสามตัวนี้เด้อสามตัวเด้อ สามสี่เจ็ด เจ็ดสี่แปด นะครับ เอาตามนี้ได้พี่น้องเด้ออ่ะตามนี้เลยนะครับผมพี่น้องครับผมถ้ามีเลขตรงใจถูกใจก็ลองเอาไปพิจารณากันดูสามตัวนี้เอาไปไปได้ทุกชุดนะครับผมเนาะ แต่ตัวชอบชอบก็อยู่นี่แหละเจ็ดสี่แปดนี่แหละพี่น้องเจ็ดกับสี่กับแปดกับห้านี่แหละ มันจะมาบอพี่น้องรอบนี้เด่นห้ามากๆครับผมเด่นห้ากับสี่เด่นมากครับผมเนาะ อ่าแต่ไม่รู้จะมาไหมก็คงจะมาอีกนะครับผม ถ้าไม่มาตรงงวดก็ออกอาจจะมาย้อนหลังก็ได้ด้วยพี่น้องเด้อ เอาให้เห็นกันชัดๆเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะว่ากันได้พี่น้องเด้อเบิ้ลสี่สี่ห้าห้าเอาลองมือผมจะเบิ้ลมาพี่น้องครับผม ผมมาเบิ้ลหลายหลายรอบแล้วนะครับผมมันก็มาหามกันนะครับผมเนาะ หกสี่หกเจ็ดสามเจ็ด นี่สี่ไหมมันมาเนาะสาม เก้าสามบ่รอบนั้นหนึ่งสามหนึ่งเก้าหนึ่งบ่ มาตะเบิ้ลเอามามาตะหามกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามนี้เลยครับผมพี่น้องครับผมสำหรับตำลาวนะครับผมวันที่สิบเอ็ดนะครับผมวันพุธที่สิบเอ็ด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับผมขอพี่น้องทุกท่านโชคดีด้วยพี่น้องเด้อนี่อย่าลืมมันอาจจะมาย้อนหลังอีกก็ได้ครับผมย้อนหลังตัวใดครับ สี่เก้าผมเอาให้แล้วเด้อนี่สี่เก้าผมจับให้แล้วครับผมสี่เจ็ดก็มีแล้วนะครับผมเนาะสี่เจ็ดก็มีอยู่นี่แล้วเด้อนะครับผมสามเจ็ดออกไปแล้ว สามหนึ่งสี่หนึ่งบ่พี่น้องสามหนึ่งสี่หนึ่งบ่ เอา นี่ละมันกี่มาย้อนหลังที่กี่มาตรงงวดถ้ามาย้อนหลังก็เป็นสี่เก้านะครับผมเนาะสี่เก้ามันเนี่ยสี่เจ็ดก็อยู่นี่แล้วนะครับ เอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อพิจารณากันนะครับผมเนาะพิจารณากันนะครับผมเนาะ ก็ขอพี่น้องทุกท่านโชคดีนะครับผมเนาะเฮงๆปังๆรวยๆกันนะครับผมทุกตัวเลขทุกแนวทางเป็นเพียงแค่ แค่การคาดเดาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแค่การคาดเดาเป็นแค่ การคาดเดาการเดากันเท่านั้นนะครับผมเนาะจะมาบ่มาถ้ามาก็โชคดีไปนะครับผมเนาะถ้ามาตรงของเราก็ถือว่าเราดวงดีเราโชคดีกันไปนะครับผมถ้าไม่มาก็ถือว่าเราไม่มีดวงก็แล้วกันนะพี่น้องเนาะอ่ะเรื่องเพื่อผ่อนคลายนะครับผมอย่าจริงจังอะไรมากมายนะครับผมเนาะ อ่ะตามนี้เลยพี่น้องครับผมขอพี่น้องท่านโชคดีนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอหัวใจคนละดวงด้วยพี่น้องเด้อขอ กดไลค์กดแชร์นะครับผมขอหัวใจคนละดวงเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดบ่าวพัดด้วยนะครับผมไว้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สำหรับคืนวันที่สิบเอ็ด สองทุ่มครึ่งเฮงๆปังๆรวยๆกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม